สวัสดีค่ะพบกับเราช่อง Annieee Studio กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาสปอยซีรี่ย์เกาหลีเรื่อง Tale of the Nine Tailed เป็นซีรีส์แนวดราม่าแฟนตาซี เรื่องราวของอียอนหรือจิ้งจอกเก้าหางในตำนาน ซึ่งใช้ชีวิตกลมกลืนอยู่ในสังคมเมืองบนโลกมนุษย์ และโปรดิวเซอร์สาวผู้บ้าบิ่นนำ GR ที่ทำทุกวิถีทางเพื่อรายการเด็ดของเธอ แต่ก่อนจะไปดูสปอยนั้น ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องราวเล่าถึงสุนัขจิ้งจอกว่าเมื่อพวกเขาอายุครบ 100 ปี ก็จะสามารถแปลงกายเป็นหนุ่มหล่อสาวสวย เพื่อไปสมสู่กับพวกมนุษย์ และเมื่ออายุครบ 1,000 ปี ก็จะกลายเป็นจิ้งจอกสวรรค์ ร่างกายทรงพลัง และมองเห็นได้หลายพันลี้ ตัดภาพไปที่ถนนยออูโกแก ปี 1995 สามคนพ่อแม่ลูกกำลังเดินทางกลับบ้าน เพื่อฉลองวันเกิดของลูกสาว แต่ระหว่างทางก็ได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้น ไฟทั้งสองข้างถนนดับลงจนมืดสนิท และทันใดนั้นมีเงามืดบางอย่างตัดผ่านหน้ารถไปทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำในทันที เมื่อหนูน้อยตื่นขึ้นมาในสภาพที่ห้อยหัว แต่พ่อแม่ของเธอก็ได้หมดสติไป มีใครบางคนเดินผ่านมาพอดี เธอเรียกขอความช่วยเหลือจากพวกเขา แต่กลับพบว่าคนพวกนั้นก็คือพ่อแม่ของเธอ เธอกรีดร้องจนสุดเสียงด้วยความหวาดกลัว และเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาจากความฝัน มันทำให้เธอรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก ในขณะที่ทั้งสามนั่งดูทีวี ในข่าวเพลิงไหม้มีผู้บาดเจ็บถึง 22 ราย แต่พ่อแม่ของเธอกลับหัวเราะอย่างมีความสุข หนูน้อยเริ่มรู้สึกแปลกๆ เธอบอกแม่ว่าอยากจะกินขนมลูกวอลนัท แม่เลยไปหาให้ที่ห้องครัว ซึ่งแม่ก็หาไม่เจอ เลยบอกกับเธอว่าขนมคงหมดแล้ว หนูน้อยเลยบอกไปว่าขนมมันไม่ได้หมด แต่ขนมมันไม่มี เธอแพ้ถั่วแม่ก็รู้ แม่เลยแก้ตัวว่าแม่คงหลงหลงลืมลืมไปบ้าง แต่หนูน้อยก็เถียงว่าแม่ไม่มีทางลืม เพราะแม่เป็นหมอ หนูน้อยใช้กรรไกรแทงเข้าที่ท้องของแม่อย่างจัง แม่โกรธมากจนบีบคอเธอ แต่เธอก็ดิ้นหนีได้ เธอวิ่งหนีขึ้นไปชั้นสอง แล้วหลบอยู่ในห้อง พวกเขาพยายามจะพังประตูเข้ามา เสียงของพ่อเธอก็เปลี่ยนไปอย่างกับเสียงปีศาจร้าย แต่ในตอนนั้นก็มีเสียงเหมือนมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น แล้วก็เงียบลงไปในที่สุด หลังจากนั้นพระเอกหรืออียอนได้เข้ามาในห้อง เขาถามกับหนูน้อยว่าเธอใช่อาอึมหรือเปล่า พระเอกปล่อยแสงบางอย่างออกมาจากมือของเขา และสัมผัสได้ว่าหนูน้อยไม่ใช่อาอึม เขาพยายามลบความทรงจำของเธอ และได้บอกกับเธอว่าลืมเรื่องวันนี้ไปซะ ไม่อย่างนั้นเธอจะต้องตาย แล้วอยู่ดีๆ หนูน้อยก็ได้กลับมาในที่เกิดเหตุอีกครั้ง มีตำรวจเข้ามาช่วยเหลือเธอ แต่กลับพบว่าพ่อแม่ของเธอได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย 21 ปีผ่านไป พระเอกได้ตื่นขึ้นมาด้วยความเซ็ง เขาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปงานแต่งของใครบางคน เมื่อไปถึงที่หมาย หญิงสาวสองคนได้บ่นกันว่าทำไมฝนถึงตกหนักขนาดนี้ พระเอกเลยบอกไปว่า เพราะวันนี้จิ้งจอกจะแต่งงานไงล่ะจากนั้นพระเอกได้เข้าไปหาเจ้าสาวในห้อง เมื่ออยู่กันตามลำพัง ก็ได้เผยให้เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นสุนัขจิ้งจอก เธอฆ่าคนบริสุทธิ์มามากมาย แต่เธอกลับตัวแล้ว และตอนนี้เธอก็กำลังจะแต่งงานกับคนที่เธอรักที่พระเอกมาในวันนี้นั้น ก็เพื่อมาจัดการกับเธอนั่นเอง ทั้งสองได้ต่อสู้กัน แต่นางจิ้งจอกก็ไม่สามารถสู้พระเอกได้ ในตอนนั้นก็มีคนมาตามตัวเธอไปเข้าพิธีแต่งงาน พระเอกเลยบอกกับเธอว่าให้เวลาแค่พิธีเสร็จเท่านั้น แล้วเรามาเจอกัน พิธีแต่งงานดำเนินไปจนเสร็จ พระเอกได้มาหานางจิ้งจอกที่ห้อง นางจิ้งจอกได้ด่าพระเอกว่า พระเอกก็แค่จิ้งจอกเก้าหาง ที่ทำผิดกฎสวรรค์แล้วก็โดนลงโทษ พระเอกเลยบอกว่าก็มาชดใช้กรรมอยู่นี่ไง นางจิ้งจอกได้หนีไปขอความช่วยเหลือจากสามีของเธอ พระเอกจัดการกับกาดไปจนเรียบ สามีพยายามปกป้องคนรักของเขา แต่ก็โดนพระเอกจัดการจนสลบไป ทำให้นางจิ้งจอกนั้นโกรธสุดๆ ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่สุดท้ายนางจิ้งจอกก็สู้พระเอกไม่ไหว แล้วเธอก็โดนเสียบเข้ากลางหลัง พระเอกบอกกับนางจิ้งจอกว่าโง่จริงๆ มีเวลาทำไมไม่หนีไปซะ เธอเลยตอบกลับมาว่าฉันแค่อยากเป็นเจ้าสาว ตัดภาพมาที่นางเอกหรือ GR เธอทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการลึกลับ ในวันนี้เธอก็ได้มางานแต่งห้องข้างๆด้วย มีเสียงโห่ร้องดังขึ้น และได้รู้ว่าเจ้าสาวได้หนีงานแต่งไป ทันใดนั้นเธอก็ได้เจอกับพระเอก และมองตามเหมือนรู้จักกันมาก่อน แล้วพระเอกก็ได้เดินผ่านไป หลังจากนั้นเธอได้เข้าไปสืบเรื่องราวของเจ้าสาวที่หนีงานแต่ง พยานทุกคนเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอหนีตามแฟนเก่าของเธอไป พบชุดเจ้าสาวกองอยู่กับพื้น มีร่องรอยการต่อสู้และคราบเลือด แล้วทำไมพยานทุกคนถึงได้พูดแบบนั้นล่ะ จังหวะนั้นเธอก็ได้เจอกับขนของสัตว์บางอย่าง นางเอกได้เอาขนสัตว์ไปให้สัตวแพทย์ตรวจสอบ ซึ่งเขาก็เป็นที่ปรึกษารายการให้กับนางเอกด้วย เมื่อหมอเห็นก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นจิ้งจอกแดงพันธุ์พื้นเมืองที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ไม่นานมานี้ได้มีการฟื้นคืนชีพของจิ้งจอกพื้นเมืองที่ภูเขาโซแบ็กแต่นางเอกก็ได้บอกว่าสัตว์ที่นั่นติด GPS ทุกตัว และยังไม่มีตัวไหนเข้ามาที่โซ เธอรู้เพราะเคยเป็นโปรดิวเซอร์รายการสัตว์มา2 ปี แล้วเธอก็ได้แต่สงสัยว่าขนจิ้งจอกนี้มาจากไหน ตัดภาพมาที่พระเอกได้มานั่งเศร้าๆอยู่ที่สวนสาธารณะ แล้วคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในงานแต่งวันนี้ ลึกๆแล้วเขาก็สงสารนางจิ้งจอกที่ไม่ได้สมหวังกับคนที่เธอรัก แต่ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนร้องไห้มองลูกโป่งของเธอที่หลุดลอยไป พระเอกสงสารเลยใช้พลังดึงลูกโป่งกลับมาแต่ก็มีหนูน้อยคนหนึ่งที่แอบมองอยู่เขาเข้ามาถามพระเอกว่าเป็นใครพระเอกก็บอกไปตามตรงว่าเป็นจิ้งจอกเก้าหางกำลังมานั่งรอรักแรกของเขาอยู่เพราะจิ้งจอกนั้นจะรักได้เพียงแค่คนเดียวไปตลอดชีวิตจากนั้นพระเอกก็ได้ไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าโลกหลังความตายเขาบอกกับทันอีพาด้วยความโมโหว่าเมื่อไรเขาจะได้หยุดฆ่าใครสักทีแต่เธอก็เถียงพระเอกขึ้นมาว่าไม่มีใครบังคับให้พระเอกมาทำแบบนี้ในหนังสือสัญญาระบุว่าพระเอกจะลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งระหว่างเขตแดนผู้มีชีวิตกับโลกหลังความตายและกับการฟื้นคืนชีพให้กับอาอืมคนรักของเขาเมื่อพูดจบอีพาเลยจะเผาสัญญาทิ้งแต่พระเอกก็ได้ห้ามไว้แล้วพยายามเป่าไฟฟู่ฟู่ตัดภาพไปที่นางเอกลูกน้องของเธอได้หาภาพจากกล้องวงจรปิดที่งานแต่งมาให้เมื่อเปิดดูก็พบว่าชายที่น่าสงสัยกางร่มสีแดงที่มีลายปักตามที่พยานบอกเจ้าสาวได้หนีไปกับแฟนเก่าแต่ภาพในกล้องตอนเดินกลับผู้ชายคนนั้นก็เดินออกมาเพียงคนเดียวพวกเขาตามหาเจ้าสาวจนทั่วก็ไม่เจอทำให้นางเอกคิดถึงพระเอกตอนที่เจอในงานเพราะพระเอกนั้นถือร่มสีแดงอยู่ด้วยทางฝั่งพระเอกกำลังนั่งกินข้าวอยู่ในร้านแห่งหนึ่งกับเพื่อนของเขาคนที่นางเอกเอาขนจิ้งจอกไปให้ตรวจซึ่งหมอก็ได้บอกกับพระเอกทุกอย่างและเผยให้เห็นว่าหมอก็เป็นจิ้งจอกเหมือนกันในระหว่างที่กำลังจะกลับก็ได้มีข่าวของพระเอกออกทีวีเจ้าของร้านเลยบอกกับพระเอกว่าช่วงนี้อย่าพกร่มไปไหนมาไหนเลยตัดภาพไปนางเอกได้นัดเจอกับพยานที่เห็นคนร้ายในงานแต่งเป็นเด็กหนุ่มที่ดูเฉมๆเขาบอกกับนางเอกว่าคนร้ายเป็นปีศาจนางเอกเลยไม่เชื่อเลยถามว่าเขาเป็นใครทำงานอะไรซึ่งเขาก็ได้บอกว่าเขากำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบแม่ของเขานั้นเป็นชาวนามาตลอดชีวิตความฝันของแม่เขานั้นคือการได้เห็นลูกชายใส่สูทผูกไทไปทำงานแต่นางเอกก็จับโป๊ะได้เพราะเขาดันใส่รองเท้าแบรนด์หรูราคา4 ล้านวอนมานางเอกเลยจะกลับทันทีเด็กเนิร์ดเลยบอกกับนางเอกว่าเขาเจอคนร้ายที่ยออูโกแก่ทำให้นางเอกเกิดความสนใจขึ้นมาและเด็กเนิร์ดก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อก็ไปดูเอาเองเมื่อเด็กเนิร์ดได้แยกตัวออกมาเขาได้แปลงกายกลับมาเป็นตัวเองซึ่งเขาก็คืออีรังสุนัขจิ้งจอกอายุ600ปีดูเขาจะถูกใจนางเอกเป็นอย่างมากถูกใจตั้งแต่หัวจรดเท้าแฟนสาวของเขาเลยบอกว่างั้นจับกินเลยไหมล่ะซึ่งอีรังก็บอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้จากนั้นอีรังก็ได้โทรไปหาพระเอกซึ่งเขาก็อยู่นอกร้านแอบมองพระเอกอยู่เขาบอกว่าได้ข่าวมาเกี่ยวกับคนรักของพระเอกที่ตายไปแล้วให้มาเจอกันหน่อยทางฝั่งนางเอกก็ได้ไปตามนัดของอีรังเธอได้ไปรอรถเมล์เธอได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่งและได้ทักทายกันเล็กน้อยเมื่อรถเมล์มาถึงเด็กสาวก็ขึ้นรถไป แต่ก็มีชายแก่คนหนึ่งเขามีรอยบากที่ตาข้างขวาน่ากลัวมากล้มลงกับพื้นและจับขานางเอกไว้ทำให้เธอขึ้นรถเมล์ไม่ทันแต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็สังเกตเห็นว่าพระเอกนั่งอยู่บนรถด้วยนางเอกได้พาคุณลุงไปส่งเมื่อถึงที่หมายลุงก็พูดขึ้นมาว่าอย่าคิดว่าเขาจะซึ้งใจเพราะเขาเพิ่งจะช่วยชีวิตนางเอกไปนางเอกนี่ถึงกับเป็นงงจากนั้นได้มีแท็กซี่ผ่านมาพอดีในขณะที่เธอกำลังจะขึ้นรถก็หันกลับมาหาลุงแต่ก็ไม่เจอใครนางเอกนั่งแท็กซี่ตามรถเมล์ไปแต่กลับพบว่ารถเกิดอุบัติเหตุอยู่ข้างทางมีเลือดสาดเต็มไปหมดแต่มีผู้รอดชีวิต1รายและตาย5ศพแต่พระเอกก็ได้หายตัวไปซึ่งคนที่รอดชีวิตก็คือเด็กสาวที่นางเอกเจอตรงป้ายรถเมล์นั่นเองนางเอกได้ไปเยี่ยมเด็กสาวที่โรงพยาบาลสภาพของเธอดูเหม่อลอยและหวาดกลัวเธอบอกกับนางเอกว่าผู้ชายคนนั้นกำลังจะมาฆ่าเธอนางเอกเลยเรียกตำรวจมาคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิดเมื่อนางเอกกำลังจะกลับเธอก็ได้เจอกับพระเอกที่มาตามหาเด็กสาวพอดีทั้งคู่ได้คุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนางเอกปรักปรำพระเอกว่าจะตามมาฆ่าเด็กสาวหรอซึ่งพระเอกก็บอกว่าการปรักปรำแบบไม่มีหลักฐานนั้นหยาบคายมากในระหว่างที่พระเอกกำลังจะกลับนางเอกก็โยนกระเป๋าของเธอให้เขาแล้วบอกว่ามีนามบัตรอยู่ในกระเป๋าให้พระเอกนั้นเอาไปซึ่งพระเอกก็ไม่เอาโยนคืนให้กับนางเอกจากนั้นนางเอกก็ได้โทรไปหาใครบางคนแล้วบอกว่าช่วยตรวจลายนิ้วมือจากกระเป๋าให้หน่อยในระหว่างที่พระเอกนั่งรถกลับพร้อมกับหมอพวกเขาก็ได้คุยกันว่านางเอกนั้นหน้าเหมือนอาอึมมากตัดภาพไปที่โรงพยาบาลมีใครบางคนเข้ามาหาเด็กสาวที่ห้องแล้วเหมือนจะทำร้ายเธอเมื่อถึงตอนเช้าเด็กสาวเลยบอกกับนางเอกว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อเธอต้องตายแน่ๆนางเอกเลยพาเด็กสาวกลับไปที่บ้านของเธอทางฝั่งพระเอกได้มาตามหาเด็กสาวแต่ก็ไม่เจอใครแล้วและนางเอกก็ได้ฝากกระดาษแผ่นหนึ่งไว้กับพยาบาลให้กับพระเอกอีกด้วยเด็กสาวได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมล์ให้นางเอกฟังว่าชายร่มแดงคนนั้นฆ่าทุกคนและจะฆ่าเธอด้วยแต่ภาพที่เด็กสาวคิดมันก็ขัดแย้งกับที่เธอพูดสิ่งที่เห็นคือเธอนั้นเป็นคนฆ่าทุกคนบนรถแต่ในตอนนั้นเองแก้วก็ตกลงมาแตกในระหว่างที่เก็บเศษแก้วนางเอกก็ได้ถามกับเด็กสาวว่าแล้วเธอกำลังจะไปไหนตอนดึกๆเด็กสาวได้บอกว่าเธอกำลังจะกลับบ้านนางเอกเลยพูดขึ้นมาว่าบ้านของเธอไม่ได้ไปทางนั้นนี่นางเอกหยิบเศษแก้วขึ้นมาเจาะคอเธอทำให้เธอเผยร่างแท้ออกมาเปลี่ยนร่างกลับเป็นอีรังจังหวะนั้นพระเอกก็เข้ามาพอดีการต่อสู้เกิดขึ้นจนได้รู้ว่าพระเอกกับอีรังนั้นน่าจะเป็นพี่น้องกันทั้งคู่กระเด็นออกมานอกบ้านอีรังเลยตกลงกับพระเอกว่าถ้าภายในสิ้นเดือนนี้ยังหาไม่เจอเขาจะฆ่านางเอกซะซึ่งหนังก็ไม่ได้บอกนะคะว่าหาอะไร แล้วอีรังก็ได้กลับไป นางเอกเดินเข้ามา พระเอกเลยสะกดจิตนางเอกให้ลืมเรื่องทั้งหมด หลังจากนั้นเมื่อนางเอกได้ลายนิ้วมือของพระเอก นางเอกก็ได้ไปรอพระเอกที่ห้อง เธอเปิดคลิปเหตุการณ์ที่พระเอกกับอีรังต่อสู้กัน เพราะเธอได้แอบตั้งกล้องถ่ายไว้ในบ้าน นางเอกได้เอาข้อมูลต้นฉบับคลิปมาล่อพระเอก เธอปล่อยตัวเองให้ตกลงไปจากตึกสูง และสุดท้ายพระเอกก็ลงมาช่วยไว้ ทำให้เธอรู้ว่าพระเอกนั้นไม่ใช่มนุษย์ และเธอก็จำได้แล้วว่าพระเอกก็คือผู้ชายในคืนที่เกิดอุบัติเหตุ จากนั้นเธอก็ได้ฉีดยาบางอย่างเข้าที่คอของพระเอก และ Tale of the Nine Tailed EP 1 ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ